การติดเชื้อไวรัส HPV ทำให้เกิดโรคหูดนะครับบริเวณอวัยวะเพศหรือบริเวณทวารหนัก สวัสดีครับหมอสุภวัฒน์นะครับ หูดหงอนไก่เป็นการติดเชื้อไวรัส HPV นะครับซึ่งทำให้เกิดโรคหูดนะครับบริเวณอวัยวะเพศหรือบริเวณทวารหนักนะครับซึ่ง HPV นี้นะครับก็สามารถติดต่อด้วยการมีเพศสัมพันธ์นะครับทำให้เกิดหูดที่ทำลักษณะคล้ายหงอนไก่ เหตุนะครับก็เกิดจากเชื้อ HPV นะครับเป็นเชื้อไวรัสประเภทหนึ่งนะครับสามารถติดระหว่างมีเพศสัมพันธ์ได้นะครับด้วยการสัมผัสโรค 90% นะครับของหูดหงอนไก่มักเกิดจากเชื้อไวรัส HPV ชนิดที่ 6 หรือ 11 ซึ่งการป้องกันนะครับปัจจุบันก็มียาฉีดวัคซีนนะครับเพื่อป้องกันการเกิดหูดหงอนไก่ซึ่งมีตั้งแต่ 4 สายพันธุ์ 9 สายพันธุ์นะครับในปัจจุบันซึ่งก็ครอบคลุมสำหรับเชื้อ HPV นี้ได้ถึง 90% แล้วนะครับ ใช้ยาจี้บริเวณหูดหงอนไก่ใช้สำหรับในรายที่มีหูดอันเล็กๆนะครับแล้วก็สามารถหลุดไปเองได้ง่ายนะครับแต่ในรายที่ใหญ่มากเราอาจจะจำเป็นต้องทำการด้วยจี้เย็นหรือจี้ไฟฟ้าเพื่อให้หูดหงอนไก่มันออกมา สำหรับที่ต้องระวังที่สุดคือลักษณะหูดหงอนไก่จะมีลักษณะคล้ายกับมะเร็งอวัยวะเพศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสงสัยว่าเป็นหูดหรือว่าไม่แน่ใจว่าเป็นมะเร็งหรือเปล่าแนะนำพบแพทย์นะครับ ซึ่งการขลิบนะครับก็สามารถช่วยในเรื่องการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์หรือหูดหงอนไก่ได้ดีขึ้นนะครับ
Excellent Equilibrium United Wellness รักษาสมดุลด้วยวิธีธรรมชาติ เน้นสมดุลชายและหญิง